ยินดีต้อนรับสู่ TalkTASY เล่าซีรีส์ เช้าวันนั้น มินามิตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงชุนปลุก เขายิ้มสดใสทักอรุณสวัสดิ์และบอกว่าเตรียมอาหารเช้าไว้แล้ว พร้อมชวนเธอไปทานด้วยกัน แต่ภาพทั้งหมดกลับหายไปเมื่อเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นจริง ๆ มินามิลืมตาตื่นและพบว่าทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน เธอมองไปยังชามบะหมี่ที่วางอยู่ในครัว ภาพที่เธอกับชุนนั่งทานอาหารเย็นด้วยกัน รวมถึงคำสารภาพรักของเขา ผุดขึ้นมาในหัวทำให้เธอรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ใช่แค่ความฝันแน่นอน ที่ออฟฟิศ มินามิดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ จนเพื่อนร่วมงานเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่เธอก็ยิ้มและปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ด้านชุนที่อยู่ในห้องทำงานแอบมองมินามิอยู่เงียบๆ ก่อนที่สายตาของทั้งคู่จะบังเอิญสบกันโดยไม่ได้ตั้งใจ ทางด้านห้องซ้อมของวง Fantastics ชุนแวะมาดูการซ้อมและทักทายสมาชิกทุกคนอย่างเป็นกันเอง มินามิถามถึงยากิ สมาชิกอีกคนที่ไม่ได้มาซ้อม เพื่อนๆในวงจึงตอบว่าเขาติดถ่ายรายการวาไรตี้อยู่ที่ฮอกไกโด และน่าจะกลับมาทันวันแสดงจริง ไม่น่ามีปัญหาอะไร ชุนพยักหน้ารับฟังอย่างสบายใจ หลังจากนั้นมินามิกลับมาที่ออฟฟิศซึคาสะถามถึงการซ้อม เธอตอบว่าทุกอย่างออกมาดีมาก ซึคาสะจึงบอกว่าไม่น่าแปลกใจ เพราะเพลงธีมนี้ประธานเป็นคนเลือกด้วยตัวเองทั้งหมด ก่อนจะชวนมินามิไปทานข้าวที่ร้านอิตาเลียนเปิดใหม่ ขณะนั้นเองชุนที่แอบได้ยินบทสนทนา รีบเดินออกมาเสนอชวนทุกคนในออฟฟิศไปทานข้าวด้วยกัน และบอกว่าเขาจะเป็นคนเลี้ยงเอง ทุกคนจึงตอบตกลงอย่างพร้อมเพรียง ระหว่างเดินออกจากออฟฟิศ ชุนหันกลับมามองมินามิพร้อมขยิบตาให้ คล้ายส่งสัญญาณว่าทุกอย่างนี้คือสิ่งที่เขาตั้งใจ มินามิรู้สึกประทับใจกับการกระทำเล็กๆนั้นอย่างมาก ที่ออฟฟิศ นิกาอิโดะคุยกับมินามิเกี่ยวกับการแข่งขันกอล์ฟที่บริษัทจะจัดขึ้นที่ชิบะในวันอาทิตย์นี้ ระหว่างคุยกัน ทั้งคู่พูดถึงถั่วลิสงขึ้นชื่อของที่นั่น ที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยเป็นพิเศษ นิกาอิโดะยังชมมินามิว่าเคยได้ยินมาว่าเธอเล่นกอล์ฟเก่งมาก แต่มินามิก็ปฏิเสธ เธอบอกว่าที่เล่นเพราะเป็นกิจกรรมชมรมก็เท่านั้น ต่อมา มินามินัดเจอกับฮิคารุ แฟนคลับของชุนเหมือนกัน เธอตัดสินใจสารภาพความจริงทั้งหมดว่า ตอนนี้กำลังคบกับชุนอยู่ ฮิคารุถึงจะยังไม่อยากเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ แต่ก็เลือกยิ้มและแสดงความยินดีกับมินามิ หลังจากออกจากร้าน ขณะที่มินามิกำลังเดินกลับ มีชายคนหนึ่งวิ่งตามมาเรียกเธอ เขาบอกว่ามินามิลืมผ้าเช็ดหน้าไว้ เธอรับมาพร้อมกล่าวขอบคุณ แล้วรีบเดินจากไป โดยไม่ทันสังเกตว่าชายคนนั้นยังยืนมองตามเธอ จนกระทั่งร่างของมินามิลับตาไป ที่บ้านมินามิ เธอตัดสินใจนำของทุกอย่างที่เคยซ่อนไว้เกี่ยวกับชุนออกมาวางไว้อย่างเปิดเผย เพราะคิดว่าตัวเองก็ได้สารภาพความรู้สึกไปแล้ว ไม่นานนัก เสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้น มินามิเดินไปดูและพบว่าคนที่ยืนอยู่คือชุน เขามาโดยไม่สวมหมวกหรือหน้ากากปิดบังตัวตนเลย เมื่อเธอถามว่ามีธุระอะไรหรือเปล่า ชุนตอบทันทีว่าเขาเอาของมาให้ มินามิจึงบอกให้เขาขึ้นมาได้เลย เธอรีบเก็บของที่เพิ่งนำออกมา เก็บเข้าที่อย่างรีบร้อน ก่อนจะเปิดประตูให้เขาเข้ามา ทันทีที่เข้ามา ชุนยื่นถุงหนึ่งให้ มินามิรับไว้ด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย เพราะในนั้นคือถั่วลิสงขึ้นชื่อของจังหวัดชิบะ เธอรู้สึกประทับใจทันทีที่ชุนยังจำเรื่องเล็กๆ ได้ทั้งที่เธอเพียงคุยกันเล่นๆกับนิกาอิโดะเท่านั้น ระหว่างนั่งทานถั่วด้วยกัน มินามิยังเผลอใช้คำพูดเป็นทางการกับชุนอยู่เหมือนเดิม ชุนจึงขอให้เธอเลิกเรียกเขาว่าประธาน เวลาที่อยู่กันแค่สองคน เพราะตอนนี้พวกเขาคบกันแล้ว และเขาอยากให้เธอเรียกเขาว่าชุนแทน จากนั้นเขาตั้งใจเรียกชื่อเธอว่าไอ มินามิพอได้ยินชุนเรียกชื่อเธอแบบนั้น หัวใจก็เต้นแรงจนเธอเผลอเขินขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เหตุการณ์เล็กๆนี้กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในใจของเธอ มินามิพยายามจะเอ่ยชื่อเขา แต่กลับพูดไม่ออก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ตอนเขาไม่อยู่ตรงหน้า เธอยังเรียกได้อย่างปกติ ทว่าพอเจอหน้าเขาจริงๆ คำพูดกลับติดอยู่ในคอ ขณะที่ชุนเองก็นั่งรอฟังอย่างลุ้นไม่แพ้กัน เมื่อความประหม่าเริ่มมากขึ้น มินามิก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุย ชุนเห็นท่าทีแบบนั้นก็อดยิ้มด้วยความเอ็นดูไม่ได้ มินามิรวบรวมความกล้าอีกครั้ง พยายามจะเรียกชื่อเขาให้ได้ แต่ยังไม่สำเร็จเสียที ชุนที่มองเธอด้วยสายตาอบอุ่น ค่อยๆ โน้มตัวเข้ามาเหมือนจะจูบ ทว่าในจังหวะนั้นเอง เสียงกริ่งประตูก็ดังขึ้น ขัดจังหวะช่วงเวลาสำคัญไปอย่างน่าเสียดาย มินามิเดินออกไปดูอีกครั้ง และพบว่าคนที่มากดกริ่งคือน้องชายของเธอเองทำเอาเธอตกใจและร้อนรนขึ้นมาทันที จึงรีบดึงตัวชุนเข้าไปหลบที่ระเบียงด้านหลัง ชุนที่ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ยอมทำตามโดยไม่ถามอะไร เมื่อน้องชายเปิดประตูเข้ามา มินามิพยายามทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น น้องชายเหลือบเห็นถั่วที่วางอยู่บนโต๊ะ ก็หยิบมากินอย่างไม่คิดอะไร แต่ยิ่งเวลาผ่านไป มินามิก็ยิ่งรู้สึกกระสับกระส่าย ไม่นานทั้งสองได้ยินเสียงจามดังมาจากด้านนอกห้อง มินามิรีบกลบเกลื่อนทันที บอกว่าน่าจะหูฝาดไปเอง แต่น้องชายเริ่มสังเกตเห็นแก้วน้ำสองใบที่วางอยู่บนโต๊ะ และเดาได้ทันทีว่าน่าจะมีใครอีกคนอยู่ในห้อง เขาจึงรีบขอตัวกลับ โดยอ้างว่ามีธุระด่วนต้องไปจัดการ มินามิรู้ดีว่าน้องชายคงจับได้แล้วจากน้องชายออกไป มินามิรีบไปเปิดประตูระเบียงให้ชุนเข้ามา เธอขอโทษเขาที่ต้องจับให้ไปหลบแบบนั้น และรู้ว่าเขาคงหนาวมาก เธอจึงถอดเสื้อคลุมของตัวเองมาคลุมให้ ก่อนจะเรียกชื่อเขาออกมาได้อย่างเต็มปากเป็นครั้งแรก ทั้งสองยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่มินามิจะหันหนีด้วยความเขิน แต่ชุนกลับก้าวเข้ามากอดเธอไว้ก่อน และกระซิบข้างหูเบาๆว่า อุ่นจัง ชุนเดินทางมาพร้อมทีมงานเพื่อดูการซ้อมของวง Fantastics พร้อมย้ำว่างานเปิดตัวแบรนด์ใหม่วีราเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่สำคัญมาก ถึงขั้นอาจกำหนดทิศทางอนาคตของบริษัทได้เลย ระหว่างการซ้อมซึ่งเป็นเพลงธีมที่วงจะใช้แสดง เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น ฮายามิรีบเข้ามาแจ้งชุนว่า นักร้องนำอย่างยากิ ติดอยู่ที่ฮอกไกโด เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้ายทำให้เที่ยวบินทั้งหมดถูกยกเลิก และไม่สามารถเดินทางมาขึ้นเวทีได้ สถานการณ์เข้าสู่ภาวะวิกฤตทันที เพราะหากสมาชิกไม่ครบ การแสดงจำเป็นต้องยกเลิก ทั้งทีมงานและศิลปินต่างพยายามหาทางออก จนในที่สุด ทุกสายตาก็หันไปที่ชุน และขอร้องให้เขาขึ้นแสดงแทน เหตุผลคือ ชุนเคยเป็นศิลปินมาก่อน เป็นคนเลือกเพลงนี้เอง และเคยดูการซ้อมมาหลายครั้ง จนจดจำทั้งเนื้อร้องและท่าเต้นได้ทั้งหมด ชุนลังเลทันที เพราะเขาตัดสินใจถอนตัวจากวงการไปแล้ว มินามิที่เห็นความลังเลนั้นจึงเข้ามาบอกกับเขาว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะไหน เธอจะสนับสนุนเขาเต็มที่เสมอ เพราะสำหรับเธอชุนคือไอดอลตลอดกาล เธอเชื่อว่าหากชื่อฮิมุโระชุนกลับไปปรากฏบนเวทีอีกครั้ง จะสร้างกระแสได้อย่างแน่นอน และขอให้เขาขึ้นแสดงเพื่อบริษัทและพนักงานทุกคน สุดท้ายชุนตัดสินใจรับคำขอ และลงไปร่วมซ้อมกับศิลปินทันที ท่ามกลางความคาดหวังของทุกคนในห้องซ้อม ในวันงานเปิดตัวแบรนด์วีราถูกนำเสนอภายใต้คอนเซปต์ ขับเน้นตัวตนและเสน่ห์ที่แท้จริงของผู้สวมใส่ พร้อมประกาศว่าการแสดงครั้งนี้คือโชว์พิเศษของงาน ก่อนจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดตัวแขกรับเชิญคนสำคัญ ชุนปรากฏตัวบนเวที พร้อมเผยสถานะของตัวเองให้ทุกคนได้รู้ว่า เขาคือทั้งประธานทาคาชิโร่ชุน และฮิมุโระชุน ชุนขึ้นแสดงร่วมกับวง Fantastics ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เสียงตอบรับถล่มทลาย ทำให้งานเปิดตัวครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ในขณะที่บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความตื่นตาตื่นใจ ที่หน้าบริษัทกลับมีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ไม่กี่วันต่อมาที่บาร์แห่งหนึ่ง ฮารุนั่งดื่มอยู่เพียงลำพัง พร้อมย้อนคิดถึงเหตุการณ์ในวันที่อยู่ฟุกุอิ วันนั้นเธอเป็นฝ่ายชวนชุนไปดื่ม โดยบอกว่ามีทีมงานไปด้วย แต่เมื่อชุนมาตามนัด กลับพบว่ามีเพียงฮารุอยู่คนเดียว ชุนตำหนิเธอทันทีที่หลอกเขามา แล้วบอกว่าจะกลับเดี๋ยวนั้น แต่ฮารุกลับรั้งไว้ พร้อมพูดว่าแค่ดื่มกับเธอเพียงแก้วเดียวคงไม่เป็นไร สุดท้ายชุนก็ตัดสินใจดื่มกับเธอเพียงแก้วเดียวตามที่พูดไว้ ทว่าไม่นานหลังจากนั้น ฮารุก็รีบถ่ายรูปคู่กับชุนทันที ก่อนจะเผยรอยยิ้มที่แฝงในบางอย่างออกมา หลังจบงานเปิดตัว บริษัทได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลาม ว่าสามารถรับมือกับสถานการณ์วิกฤตได้อย่างยอดเยี่ยม พนักงานต่างยอมรับในความเป็นผู้นำของชุน ทั้งในฐานะประธานและในฐานะศิลปิน สื่อและผู้ชมให้ความสนใจอย่างถล่มทลาย คอมเมนต์ทะลุหลักหลายหมื่น กระแสตอบรับดีเกินคาด ชุนที่กลับเข้ามาบริษัทพอดี กล่าวขอบคุณพนักงานทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจกันจนงานสำเร็จลุล่วง ไม่นานนัก ฮายามิรีบวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตระหนก พร้อมบอกกับมินามิว่ามีเรื่องสำคัญจะพูด ทุกคนจึงตั้งใจฟัง แต่ฮายามิกลับบอกว่า มินามิคือไอดอลของเธอ คำพูดนั้นทำเอามินามิถึงกับชะงัก และรู้สึกประหลาดใจขึ้นมาทันที เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ พบกันในตอนหน้า กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ของเราด้วยนะ